เรื่องของบอลนะคะ ก็บอลน่ะจบไปแล้วแหละ แต่ว่าสปิริตของนิโคลัสไงแบ็คขวาทีมชาติไทยไง
มาจบข่าวนี้แล้วเบรกนะ
ที่เขาบอกว่าโหหลายคนเห็นในนี้ ไปไปไปภาพเลยไปภาพเลย ไปดูนิโคลัสกันค่ะ นิโคลัสมีการโพสต์ภาพจากศึกการแข่งขันครั้งนี้นะคะ แล้วก็มีแคปชั่นสั้นๆ แคปชั่นนิโคลัสคืออะไรป่ะ Keep believe ที เอช ก็คือเชื่อมั่นอ่ะขอให้เชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะคะท่ามกลางแฟนบอลค่ะ แห่กดไลค์ คอมเมนต์ support ให้กำลังใจอย่างล้นหลามเลย
นิโคลัสหล่อไปปะ
หล่อไหม อื
ก็พ่อหนุ่มรอยสักของฉันไง
ม อืม
คือเขาซุ่งตรงเลยนะเขามีแฟนยัง
น่าจะมีแล้ว
ในนี้ไม่ได้บอกแต่บอกว่าก่อนที่จะมาเป็นแบ็คขวาของเราเนี่ยนะเขาผ่านการติดทีมชาตินอร์เวย์มาตั้งแต่เยาวชนแทบทุกชุด
อ๋อไม่
เคยเคยเล่นกับนักเตะพรีเมียร์ลีกด้วยใช่ไหมคะสองคนก็คือเออร์ลิง
เขาสัญชาติไทยเหรอเธอลูกครึ่งใช่ปะ
แล้วก็มาตินลูกครึ่งใช่ไหมคะ
ไทยนอร์เวย์
โอ้โห
อุ้ย
เฮ้ย
แล้วเธอรู้ป่ะฉันน่ะ
แกหยุดดิ
ชอบอ่ะชอบชอบฉันน่ะชอบเข้าไปดูนักบอลหลายๆประเทศหลายๆคนน่ะเธอลูกครึ่งไทยแบบ
อืมอืม
แบบต่างชาติอ่ะ
อืม
เยอะมากแล้วฉันก็เข้าไปกดไลค์ตาม follow เขาเลยจ้ะ
คือติดทีมชาตินอร์เวย์ตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า
โอ้โห
เอ อนะคะแล้วก็ลงเล่นตั้งสามนัดแต่สมัยก่อนนะนะสมัยนู้นนะแล้วก็มาติดทีมชาติอ่านอร์เวย์นะติดทีมชาตินอร์เวย์สามปีใช่ไหมฮะแล้วก็ไปติดทีมชาติอ่าโอ้ยก็นอร์เวย์ตั้งจนถึงปีหนึ่งเก้าเลยนะ
สองพันสิบห้า
ใช่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าแบบ
โอ้แล้วทุกทุกครั้งอะได้ยิงตลอด
เออ
สามนัดสองนัดแปดนัดห้านัดสองนัดห้านัดคุณผู้ชมไปตามดูมันเยอะมากอะแล้วก็มาปีสองสามก็เลยมาติดปีสองสองติดทีมชาติไทยแล้วก็ลงเล่นสามนัดปีสองสามก็ติดทีมชาติไทยก็ลงเล่นสองนัดแล้วนะคะ
โอ้โห
อ่า เคยค้าแข้งให้โอ
เท่จังเลยอ่ะ
บี โอเดเซ่ด้วยในลีกสูงสุดเดนมาร์กด้วยนะคะโอ้โหเขาแบบผ่านผ่านมาเยอะสมรภูมิเขาเยอะมากจริงๆอ่าตอนนี้คนจับตามองเขาแล้วล่ะ สู้สุดจริงเลยนะ
อ๋อแต่แบบแบบสามศูนย์ใช่ไหม
แค่สามศูนย์เอง
ท่านนายกก็เลยยังไม่ได้จ่ายถ้าแบบโห
ถ้าเกิดหนึ่งแต้มถ้าเกิดสามล้านไงมันมีสามล้านกับหกล้านแล้วก็เก้าล้านใช่ป่ะ
สามล้าน ใช่
แต่วันนั้นสนุกจริงๆอ่ะ
น่ะเห็นไหม
เข้าใจป่ะ
อืม